คุณผู้ชม ผมจะตายหายแล้วเนี่ย อืมล่วงไปหนึ่งนะ ทักนั่นแน่ อ้าว เรียบร้อยครับ easy ได้ทุกคนนะ อืม เนี่ย โอเคครับ มาดูถ้าไม่ตายกันหน่อยดีกว่า แหมไม่ หมั่นไส้ อ้าว เสร็จดีอย่างนี้ <laughs> อืม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับผม ก็แน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาเล่น Gene Gene โอเค ลุยเลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมมา Gene เนี่ยเป็นตัวที่ เป็นสายสนับสนุนนะคุณผู้ชม การโจมตีของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลนะ ถ้าระยะใกล้สู้ไม่ได้ก็เน้นระยะไกลแล้วกันนะ เพราะว่าเขา คิดว่า damage เขาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม โอเค เนี่ยเน้นตอดก็ได้นะ ซึ่งการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีแบบรูปแยกนะ คือแยกแบบเยอะมากนะ นี่ มันลด damage ก็จริงนะ แต่ว่ามันสามารถตอดได้เรื่อยๆนั่นเองนะ บอกเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนนะ อะไรจ๊ะ อืม ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะในการผลักศัตรูนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แม่บอกเลยว่า เป็นสายสนับสนุนที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่ โอเคครับ โอลกาลานาโอซารานาซาเร โอเคอืม เอาละครับ ตอดได้อยู่ ตอดได้อยู่ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะตอดเอาเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะเอาถ้าไม่ตายนะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าผมได้ถ้าไม่ตายเนี่ย damage ผมจะแรงขึ้นอีกนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมเอาพลังดวงดาวที่เวลาที่เราได้ถ้าไม่ตายเนี่ย damage มันจะเพิ่มประมาณ สองสามร้อย นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ตอดครับ ตอดไป ตอดไป โอเค เอาละ อ่า เพื่อนเราโดนแล้วครับจังหวะนี้ เราต้องไปช่วย ช่วยซ้ำ ช่วยซ้ำ อืม จังหวะนี้เราได้ถ้าไม่ตายแล้ว แต่ว่าติด slow แล้วยังไง แล้วยังไง แล้ว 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 เฮียแล้ว <laughs> เกือบตาย โอ้ my god <laughs> ไอ้หนูเว้ย อืม เดี๋ยวเจอพี่ อ้าว ล่วงนะ ล่วงนะ โอ้ย เฮ้ย TikTok แม่งน่ารำคาญจริงคุณผู้ชม ผมจะตายหายแล้วเนี่ย อืม ล่วงไปหนึ่ง โอ้โหล่วงเลยกู อ้าวได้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 ถ้วยนะได้ถ้วยนะ โอเค มาต่อกันเลย ฟาร์มไปก่อนนะครับในการเล่นหนังสือพจนะแบบคู่เนี่ยต้องฟาร์มก่อนนะ เราต้องการ damage ที่รุนแรงนั่นเองนะ ครับนั่นแน่ อ้าว เรียบร้อยครับ easy easy man ทันอยู่ทันอยู่รีบเก็บแล้วรีบถอย อืม อืม โอเคครับ ตอดไปตอดไปครับ แน่นอนว่า damage ของเราเนี่ย ระยะไกลอาจจะไม่แรงนะครับแต่ว่าตอดได้เรื่อยๆบอกเลยว่าสู้ได้ทุกคนนะ อืม นี่ไง โอเคครับมาดูถ้าไม่ตายกันหน่อยดีกว่า
So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him.
แหมไม่ หมันไส้
A
ดึงมาซะเลย
strong mind causes mayhem.
มีคนอยู่ในพุ่มหนึ่งคนนะเมื่อกี้ผมเห็น
We could change the world, change times, rearrange them.
อยู่ ตอดไปครับ
Staying on pace, running the race.
ตอดเพื่อที่จะเอาถ้าไม่ตาย
Life is a case, I don't wanna place, I wanna be first.
ไล่ออก ไปครับมิสเตอร์พีอะไล่ออกไป
Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse.
อืม
Oh.
โอเคครับมันแน่มีคนอยู่ด้านหลังเรา อืมเมื่อกี้เห็นเหลืองๆนะน่าจะเป็นบีบี ไม่ใช่ว่ะ อ๋อเป็นแฟงนั่นเองนะ แสดงว่าเอาพลังดวงดาวที่ สามารถลด damage มาได้นั่นเองนะ โอเค ไม่พลาดเออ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 อย่ามาใกล้กันดิเพื่อนอือหือเจ็บหนักนะเนี่ย โอ้โหผมตายเลย เมื่อกี้โดนหนักเกินไปนะ เอาละครับจังหวะนี้ เพื่อนเราจะว่ายังไง เดี๋ยวนะเฮ้ยไปไปจอดใกล้ๆเอออันนี้หน่อยดี อือหือ เสียดายของผมต้องไปเอาว่ะ ไม่เอาไม่ได้ อืม เกือบตาย
Piece that completes a whole part of me, an open wound
มานี่โอ้ยว้าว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 แต่ไม่เป็นไรเราตอดได้อยู่อืมล่วงเลยครับ damage เพื่อนเรามันค่อนข้างจัดจ้านนะ
With anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative.
อ้าวเสร็จดีอย่างนี้ <laughs> อืม ชนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ดีกว่านะ แน่นอนว่า Gene เนี่ยเป็นตัวที่ อ่าส่วนใหญ่แล้วจะเจอตอนที่ถ้วยสูงๆแล้วเอามาเป็นคู่นั่นเองนะเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสนับสนุนได้ดีนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมมันสามารถต่อเลือดได้เรื่อยๆนะใครที่ อยากเล่น Gene เนี่ยแนะนำว่าฝึกหน่อยอืมโอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมปิดคลิป